สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Gadget 365 Day ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องรีวิวเจ้า Smart Watch C2 สุดหรูตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูตัวกล่องกันเลยครับ ตัวนี้ Smart Watch C2 เป็นฝาเปิดแบบนี้นะครับ ด้านหลังกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเกี่ยวกับโหมดต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ที่สามารถใช้กับเจ้าตัว Smart Watch C2 ได้ ตัวนี้ก็จะมีตัวโหลดตัวแอปพลิเคชันได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android สีของตัวเครื่องนะครับ พร้อมกับของสายตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวกล่องเลยครับ เปิดมาวันนี้ทางร้านเอาสี silver นะครับ แล้วก็สายน้ำตาลมารีวิว ตัวเรือนครับ จะเป็นสแตนเลสสี silver แบบสวยมาก ดูครับ โอ้โห งานแบบดูหรูหรามากจริงๆ ตัดกับตัวหมุดหรือว่าเม็ดมะยมด้านบนที่ตัดขอบสีแดง ยางสีแดง โอ้โห สวยมากครับตัวนี้ อันนี้เป็นตัวเรือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่อง อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องเนี่ย ก็จะมีสายชาร์จครับ สายชาร์จเนี่ยจะเป็น USB เนาะ แล้วก็เวลาที่ลูกค้าชาร์จเนี่ย สามารถมันเป็นแม่เหล็กครับ วางได้เลย ตัวนี้มันจะดูดเข้าหากันแล้วก็ชาร์จ ก็จะมีสายชาร์จนะที่ให้มาในกล่อง ต่อไปก็จะมีตัวสาย สายนาฬิกาเนี่ยหัวจะเป็นสลักของนาฬิกาเลยนะครับ สามารถหาซื้อเปลี่ยนได้ตัวนี้ วันนี้ทางร้านเอาสีน้ำตาลมารีวิว เพราะว่าผมว่าสีน้ำตาลกับสี silver เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบตัดกันแล้วก็ดูหรูหรามาก ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว manual ครับ manual ก็จะมีคล้ายๆกับตัวหลังกล่อง แต่ว่าก็จะละเอียดกว่า ตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษ จะมีเกี่ยวกับพวก QR code โหลดแอปต่างๆ วิธีการใช้งานต่างๆ ตัวนี้เนาะ ก็จะมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูเรือนจริงกันครับ เรามาดูเรือนจริงที่ผมต่อสายไว้แล้ว เพราะว่าสี silver กับสีน้ำตาลเนี่ยมัน ลูกค้าดูครับ สีมันค่อนข้างจะตัดกันมาก ตัวนี้ผมชาร์จแบตทิ้งเอาไว้แล้วนะ กดเม็ดมะยมเม็ดแรกเปิดเลยครับ ตัวนี้ดูหน้าจอฮะ เป็น LED สีสันสดใสมากเลย ดูสเต็ป ก็เราปัดเดี๋ยวผมไล่ทีละอันเลย เราปัดลงมาก่อน ตัวนี้จะมีเกี่ยวกับบอกเปอร์เซ็นต์ เสียงการแจ้งเตือน การ connecting นะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับการปรับไฟของหน้าจอ มันจะสามารถปรับความสว่างของหน้าจอได้ เลื่อนลงมาครับ จะมีสเต็ปในการเดิน มีกิโลเมตรที่เดิน เผาผลาญแคลอรี่ มีสปอร์ตครับ มี โอ้ย ขอโทษครับ เอาใหม่นิดนึงนะ เรากด ก็จะมี ความดันโลหิตครับ มีอัตราการเต้นของหัวใจ ออกซิเจนในเลือด มีการนอน มีสภาพอากาศ จับเวลา เล่น music กดชัตเตอร์ผ่านมือถือ message ที่เกี่ยวกับพวกข้อความ ไลน์ ต่างๆ Facebook Messenger ต่างๆ แล้วก็มี Instagram เราเลื่อนมาด้านขวา ตัวนี้ก็จะเป็น shortcut ครับ เข้ามาในพวกเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ ออกกำลังกายต่างๆ การนอน message ปุ๊บ เราออกมา เดี๋ยวผมเลื่อนสไลด์ไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับพวกโหมดออกกำลังกายต่างๆ มีให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็น วิ่งว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน ฟุตบอลต่างๆ ตัวนี้มีให้ครบ ทุกครั้งที่ลูกค้ากดไปแล้วมันไม่รู้จะออกยังไงให้กดตัวนี้ทีเดียวครับ มันจะออกไปหน้าแรกเสมอ ผมนี่อยากจะให้ดูตัวเรือนจริงๆ มันสวยมากนะฮะ หน้าจอของตัวเนี้ยครับเป็น เราสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอได้ทั้งหมด 3 แบบ อันนี้แบบแรกนะ กดอันที่ 2 ให้กดค้างที่หน้าจอมันจะมีการสั่นเตือนนิดนึงครับ อันนี้คือแบบที่ 2 ครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ 3 อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยว่าแบบไหนที่แบบเราคิด แต่ผมว่าตัวแบบนี้สวยมาก มันดูตัดกันหมดเลยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าสี ดำมันก็จะเป็นแบบหน้ากล่องแบบนี้ครับ ตัวสายก็จะเป็นสีน้ำเงิน ตัวเรือนจะเป็นสีดำ แต่วันนี้ผมชอบ ส่วนตัวชอบ silver กับน้ำตาลมากกว่า ก็เลยเอาตัวนี้มารีวิว ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแอปพลิเคชันเขากัน จริงๆเนี่ยลูกค้าสามารถกด โหลด QR code จากตัวหลังกล่องได้เลยนะ ตัวนี้แอปเขาจะชื่อว่า TFit เนี่ยครับ ผมโหลดมาไว้แล้ว หลังจากโหลดเนี่ยให้ลูกค้ากดเข้าไปครับ เดี๋ยวผมออกจากหน้าตัวนี้ก่อน ออกมาก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ ก็จะบอกเกี่ยวกับสภาพอากาศ แคลอรี่ต่างๆ ตัวนี้เรายังไม่ได้ซิงค์เนาะ ให้เราไปที่ตัวนี้อุปกรณ์ครับ มันจะขึ้นให้เรากดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ นะครับ มันจะมีตัว C2 Serial ออกมาปุ๊บ ให้เรากดไปเลย หลังจากนั้นมันก็จะซิงค์ข้อมูลหากันครับ ตัวนี้รอแป๊บหนึ่งครับ ให้ข้อมูลซิงค์เข้าหากัน สีน้ำตาลมันสวยจริงๆ เหมาะมากครับ ใส่ไปทำงานในแต่ละวัน ออกงานแต่งงานต่างๆ เป็นทางการมากสีนี้ หลังจากเชื่อมเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาดูที่หน้าตัวนาฬิกาเลย เวลาเนี่ยมันจะปรับเป็นเวลาเดียวกับตัว สมาร์ทโฟนนะครับ ตัวนี้ 6 โมง 4 โมง 20 เนี่ยฮะ เวลาก็จะ 4 โมง 20 เหมือนกัน ข้อมูลจะถูกซิงค์เข้าหากัน เดี๋ยวเรามาดูตัวแอปพลิเคชันกันว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง หน้าแรกเลย เดี๋ยวผมมาตั้งแต่หน้าแรกเลย ก็จะมีเกี่ยวกับสภาพอากาศต่างๆเนาะ อุณหภูมิต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก้าวเดิน กิโลเมตรที่เดิน แคลอรี่ที่เผาผลาญ อัตราการเต้นหัวใจครั้งสุดท้ายที่เราวัดเอาไว้ ความดันโลหิต ออกซิเจนในเลือด การนอน อันนี้เราต้องวัดทิ้งเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะ จับจากครั้งสุดท้ายที่เราวัดเอาไว้ ส่วนเรื่องความดันโลหิตเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะคลาดเคลื่อนนิดๆหน่อยๆ ให้ลูกค้าเนี่ยไปบวกลบเอา เพราะว่ามันง่ายในการวัด ไม่ต้องมานั่งใส่ปลอกแขนในการวัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้มันก็จะง่ายกว่า ต่อมาให้เรามาดูการเคลื่อนไหว ตัวนี้มันจะมีเป็นการวิ่งโดยเฉพาะเลย ให้เรากดเรียบร้อยปุ๊บ กด go ได้เลย ตัวนี้มันจะบอกเลย เนี่ยครับ ว่าเราวิ่งไปกี่กิโลเมตรแล้ว ความเร็วเท่าไหร่ ระยะเวลาที่วิ่ง แล้วก็การเผาผลาญ ตัวนี้มีการระบุ GPS ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องอยู่ในที่โล่งนิดนึงเนาะ ก็เข้าไปดูในตัวนี้ได้ครับ มันจะลิงก์กับตัว Google Map ไว้ เดี๋ยวตัวนี้เรากลับไปดูโหมดอื่นกันต่อครับ ก็จะมี อีกโหมดหนึ่งอุปกรณ์ เนี่ยมันจะบอกเลยว่าการถ่ายโอนข้อมูลเขย่าเพื่อถ่ายรูป ก็คือเราสามารถกดเขย่านาฬิกาเพื่อชัตเตอร์ได้นะฮะ สามารถทำได้ผ่านตัวมือถือเลย ตัวมือถือ เอ้ย ตัวนาฬิกาเลย ให้เราเขย่าเท่านั้นเอง ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการฟังก์ชันของนาฬิกา เนี่ยครับ ก็จะมีการพลิกข้อมือหน้าจอสว่าง เตือนการนั่งนาน เตือนดื่มน้ำ อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะตั้งค่าเอาไว้ได้ว่าเรานั่งทำงานนานไป 10 นาที หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตั้ง 10 นาทีให้เราลุกสักทีหนึ่งนาฬิกาจะสั่นเตือน หรือว่าการดื่มน้ำก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ กลับไปเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการแจ้งข้อความต่างๆ ก็จะได้ทั้งแบบ Messenger LINE Facebook Messenger Instagram ต่างๆ ตัวนี้ได้หมดเลย ต่อมาให้เราไปดูที่ การแจ้งเตือนข้อความนี้ไปแล้วเนาะ นาฬิกาปลุกก็ทั่วไปเลยครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับการค้นหานาฬิกา คือถ้าเกิดว่าเราหานาฬิกาไม่เจอเนี่ย เราซิงก์กับตัวมือถือเนี่ย เราสามารถกดนะ เขาก็จะ เด้งได้เลยว่า เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหน มันสั่น ต่อมาก็จะดูที่หน้าปัดนาฬิกา เนี่ยฮะ ตัวนี้เราสามารถแก้ไขได้ สามารถโหลดรูปเข้าไปได้ เนี่ยครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ทำให้เนาะ เดี๋ยวให้ลูกค้าไป เล่นกันเอาเอง ทำกันเอาเอง ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นเลย แล้วก็ต่อมาที่ฉันเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ความสูงน้ำหนักต่างๆ วันเดือนปีเกิด เป้าหมายในการเดินในแต่ละวัน เป้าหมายในการ พวกนี้ครับ เราสามารถตั้งมันไปได้เลย ผ่านตัวแอปพลิเคชัน ตัวแอปพลิเคชันหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเรือนนาฬิกาต่อ หลังจากที่ซิงค์ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ สีมันแบบ มันใส่แบบ เป็นทางการได้เลยจริงๆครับตัวนี้ ออกไปทำงานในแต่ละวัน เราจะไปงานแต่งงาน เราไปเข้าพิธีไปวัดไปอะไร มันดูเป็นทางการกึ่งๆกับสปอร์ตนิดนึง เห็นไหมฮะ สวยจริง ตัวนี้กันน้ำนะครับ สามารถดำลงน้ำได้ประมาณสัก 10 เมตร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาชาร์จเนี่ย ลูกค้าชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณสัก 5-7 วัน อันนี้อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยใช้งานเกี่ยวกับพวกข้อความเยอะไปเปิดอ่าน เพราะว่าตัวนี้มันหน้าจอมันแบบสดใสมาก ก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการกินแบตนิดนึง แต่ว่าผมว่าไม่มากตัวนี้ เพราะว่าโหมดของเขาเนี่ย ถ้าเกิดเราทิ้งไว้สักพักเนี่ย หน้าจอจะพักแล้ว เป็นการประหยัดแบต แต่ถ้าเราพลิกข้อมือปุ๊บ เนี่ยครับ หน้าจอก็จะขึ้นมา โอเคครับ ก็ผมก็จะรีวิวให้ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้านาฬิกา SmartWatch รุ่น C2 ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ครับมันมีประโยชน์หรือว่า อยากเป็นกำลังใจให้กันก็รบกวนนิดนึงนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ หรือว่ามีข้อมูลตรงไหนเนี่ยที่มีข้อผิดพลาดเนี่ยก็สามารถมาเม้นบอกกันได้นะครับ เราจะได้แก้ไขข้อมูล ถ้าเกิดอย่างนั้นวันนี้ทาง ร้าน Gadget 365 Day ครับ ก็ ขอจบการรีวิวตัว SmartWatch C2 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ